สวัสดีครับ เคยมีปัญหาที่แบบว่าเวลาเอามือถือ iPhone ของเราเนี่ยให้ลูกหลานใช้หรือให้แฟนใช้หรือตัวเราเองก็ดีนะครับ มีปัญหาว่าเผลอลบแอปนะครับที่ยังใช้งานอยู่ออกไปนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการป้องกันนะครับ ไม่ให้คนอื่นหรือตัวเราเองนะครับเผลอลบแอปที่เราจำเป็นต้องใช้งานอยู่ออกไปนะครับ ไม่ต้องลงแอปพลิเคชันอะไรเพิ่มนะครับ เพียงแค่มาที่การตั้งค่าของ iPhone นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เลือกที่เวลาหน้าจอนะครับ ใครเข้ามาครั้งแรกนะครับ แนะนำว่าให้ตั้งรหัสก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ คือเข้ามาครั้งแรกเนี่ยตรงที่มันเขียนว่าเปลี่ยนรหัสหน้าจอเนี่ยจะเป็นการเปิดการตั้งรหัสนะครับ แนะนำให้ตั้งรหัสหน้าจอก่อนเพื่อไม่ให้คนอื่นเนี่ยสามารถเข้ามาแก้ไขเงื่อนไขของแอปพลิเคชันตัวนี้ได้นะครับอ่ะหลังจากนั้นนะครับ เมื่อเรามีรหัสแล้วให้เข้ามาที่การจำกัดเนื้อหาและความเป็นส่วนตัวนะครับอ่ะหลังจากนั้นให้มาดูในส่วนของสินค้าที่ซื้อใน iTunes and App Store นะครับ กดแตะเข้ามานะครับอ่ะตรงนี้เราก็ใส่รหัสหน้าจอที่เราตั้งไว้นะครับ อย่าลืมนะครับ ไปตั้งรหัสหน้าจอก่อน เพราะว่าถ้าเราไม่มีรหัสหน้าจอ นั่นหมายความว่าคนอื่นนะครับ จะเป็นลูกหลานเรา เป็นแฟนเรา หรือตัวเราเอง หรือใครก็ตามที่เอามือถือ iPhone เราไปใช้นะครับ สามารถเข้ามาแก้ไขในหน้านี้ได้โดยที่เขาไม่ต้องมีรหัสเลยนะเพราะนั้นไม่ปลอดภัยนะครับ ควรตั้งรหัสก่อน หลังจากนั้นนะครับ มาที่การลบแอปนะครับ ปกติมันจะตั้งอนุญาตอยู่ เรากดเป็นไม่อนุญาตนะครับ อ่า ตั้งค่าเสร็จอย่างนี้ปุ๊บก็สามารถปาดตรงนี้ทิ้งออกไปได้เลยนะครับ เรากลับมาที่หน้าจอของเรานะครับ ลองดูนะครับ ทีนี้นะครับ จะไม่มีคำสั่งสำหรับลบแอปไปแล้วนะครับ แตะค้างยังไงก็ไม่มีนะครับ ก็ไม่สามารถลบแอปด้วยวิธีการง่ายๆแบบเดิมได้แล้วนะครับ ถ้าต้องการจะลบแอปก็ต้องกลับไปเคลียร์ให้เหมือนเดิมนะครับ ก็โอเคครับ ขอให้รับประโยชน์จากคลิปนี้ ใครเห็นว่าคลิปนี้ประโยชน์อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ เข้ามาดูครั้งแรกอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ